โชว์รูมไดกิ้นของประเทศไทยจะพาไปเรียนรู้เรื่องอากาศและได้สัมผัสประสบการณ์เทคโนโลยีต่างๆของไดกิ้นในแบบที่เข้าใจง่ายและตอบโจทย์ทุกความต้องการของคนที่ต้องการอากาศที่ดีภายในบ้านครับ หลังจากที่ได้เห็น DaiKin Solution Plaza มาเลเซียและ Daikin Pro Shop อินโดนีเซียกันไปแล้ว วันนี้เราจะขอพาคุณผู้ชมไปที่ DaiKin Solution Plaza fuha SIAM โชว์รูมไดกิ้นของประเทศไทย ที่จะพาไปเรียนรู้เรื่องอากาศและได้สัมผัสประสบการณ์เทคโนโลยีต่างๆของไดกิ้นร่วมกับผลิตภัณฑ์ของไดกิ้นในแบบที่เข้าใจง่ายและตอบโจทย์ทุกความต้องการของคนที่ต้องการอากาศที่ดีภายในบ้านครับ อากาศ สิ่งที่เราสัมผัสอยู่ทุกลมหายใจ แต่เราเคยเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งแค่ไหน ขอต้อนรับสู่ไดกิน fuha SIAM ศูนย์นวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้เรื่องอากาศ และเทคโนโลยีเครื่องปรับอากาศของไดกินอย่างครบวงจร คำว่า fuha มาจากเสียงเป่าลมเย็น ฟู และลมร้อน ห้า สะท้อนถึงจุดเริ่มต้นของแนวคิดที่ไดกินนำมาต่อยอดเพื่อสร้างพื้นที่ที่พูดถึงคุณภาพของอากาศในมิติต่างๆ เพื่อสร้างสภาวะที่ดีที่สุดสำหรับการใช้ชีวิต ภายในศูนย์แบ่งออกเป็น หก โซนหลัก โดยแต่ละโซนจะพาคุณไปทำความรู้จักกับองค์ประกอบของอากาศ สำรวจเทคโนโลยีหลักของไดกินที่ใช้ควบคุมองค์ประกอบเหล่านั้น รวมถึงโซลูชันที่ตอบโจทย์พื้นที่การใช้งานที่หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพ ด้านความสะดวกสบาย และการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ
ไดกินไม่ใช่แค่ผู้ผลิตเครื่องปรับอากาศ แต่ไดกินยังเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านคุณภาพอากาศด้วย ดังนั้นเนี่ยไดกินจึงมีผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบโจทย์หรือเป็น solution ให้กับลูกค้าในเรื่องของคุณภาพอากาศได้เป็นอย่างดี ผลิตภัณฑ์ของทางไดกินเนี่ยจึงมี สาม ส่วนตอบโจทย์ในด้านเรื่องนี้นะครับ ตัวแรกนะครับก็คือตัวระบบ วี อาร์ วี ตัว วี อาร์ วี เนี่ยย่อมาจาก Variable Refrigerant Volume นะครับหรือระบบรวมศูนย์ที่สามารถปรับปริมาณน้ำยาได้อย่างอิสระ จุดเด่นของตัว วี อาร์ วี เนี่ยมีอย่างมากมายนะครับ สิ่งแรกนะครับเป็นเครื่องปรับอากาศที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ก็คือจะทำให้ประหยัดพลังงานเนื่องจากทำงานร่วมกับระบบอินเวอร์เตอร์จึงทำให้การทำงานเนี่ยเป็นไปตามสภาวะการทำงานจริง ข้อสองนะครับ ตัว วี อาร์ วี เนี่ยคอยล์ร้อนเนี่ยสามารถต่อ fan coil ได้หลายคอยล์เย็นนะครับ ตัว วี อาร์ วี เนี่ยหนึ่งคอยล์ร้อนสามารถต่อได้สูงสุดถึง หกสิบสี่ fan coil เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถต่อได้อย่างอิสระไม่ว่าจะเป็นตัว คาสเซ็ตที่เป็น โฟร์ way วัน way ไปจนถึงตัวแขวนใต้ฝ้า แล้วก็ตัว duct type นะครับ ส่วนที่สามนะครับก็จะเป็นตัวการปรับอุณหภูมิได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็นการปรับสูงต่ำตามความชอบของผู้ใช้งาน หรือการปิดเปิดได้อย่างอิสระก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ข้อสี่นะครับจะเป็นการออกแบบตัว วี อาร์ วี เนี่ยสามารถเดินท่อได้ไกลได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมตร ดังนั้นเนี่ยเราสามารถนำคอยล์ร้อนเนี่ยไปไว้ตามจุดต่างๆได้ เพื่อหลบสายตาเพื่อไม่ให้คนเห็นนะครับ ส่วนสุดท้ายคือส่วนที่ห้านะครับคือการ control ระบบควบคุมส่วนกลางนะครับ สามารถควบคุมแอร์ทุกตัวที่จุดจุดเดียว ไม่ว่าจะเป็นจากมือถือหรือทัชสกรีนที่ติดตามผนังก็สามารถทำได้ครับ ส่วนที่สองนะครับคือระบบหมุนเวียนอากาศและการกรองอากาศ ส่วนนี้คือโซนที่เกี่ยวกับการเพิ่มคุณภาพอากาศของทางไดกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องฟอกหรือตัวแวมตัวแลกเปลี่ยนอากาศ ปัจจุบันเนี่ยคนอาจจะคุ้นชินกับการกรองอากาศของเครื่องฟอกนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่เพียงพอและ เราจะต้องมีการเติมอากาศเข้าไปด้วย แล้วก็ดึงอากาศที่เสียจากภายในห้องเนี่ยออกไปด้วยเช่นกัน ตัวนี้นะครับเราจะเรียกว่าตัวแวมนะครับหรือ เอช อาร์ วี คือการนำอากาศภายนอกมาแลกเปลี่ยนกับอากาศภายใน อย่างตัว เอช อาร์ วี ตัวนี้นะครับ ความพิเศษของมันคือมันสามารถลดอุณหภูมิจากภายนอกลงมาได้ โดยปกติเนี่ยถ้าเราจะแลกเปลี่ยนอากาศ เราจะต้องเติมอากาศจากภายนอกเข้ามาเนี่ยร้อนๆ สามสิบ กว่าองศา และดึงอากาศจากภายในออกไปเลย โดยไม่มีการแลกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศร้อนๆที่เข้ามาเนี่ยจะทำให้เครื่องปรับอากาศทำงานหนักขึ้น สิ้นเปลืองพลังงานมากขึ้น ตัวนี้เนี่ยจะมาเป็นตัวช่วยที่ช่วยลดพลังงานของเครื่องปรับอากาศจากอุณหภูมิภายนอกนะครับร้อนๆ สามสิบสอง องศา มาแลกเปลี่ยนกับอากาศภายในที่มีอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบหก องศา หลังจากแลกเปลี่ยนแล้วเนี่ยอุณหภูมิจาก สามสิบสอง จะลดลงเหลือ ยี่สิบเจ็ด องศา อากาศบริสุทธิ์ตัวนี้จะทำให้หลังจากลดอุณหภูมิแล้วเนี่ยทำให้เครื่องปรับอากาศเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดการใช้พลังงานได้มากขึ้น โดยระบบ เอช อาร์ วี เนี่ยยังสามารถทำงานควบคู่ไปกับเครื่องปรับอากาศ วี อาร์ วี และสามารถลิงก์เข้ากับระบบควบคุมส่วนกลางได้อีกด้วย มาถึงส่วนที่สามนะครับ คือระบบควบคุมส่วนกลางนะครับ ไดกินเนี่ยมีระบบควบคุมส่วนกลางหลากหลายประเภท ไปตั้งแต่ตัวแรกที่สามารถ control อาคารขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศ ห้างสรรพสินค้าต่างๆ ไปจนถึงอาคารขนาดเล็ก หรือที่อยู่อาศัยหรือบ้านของเรานั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัว Reli Home มันก็คือตัวที่รวบรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศ ตัวระบบหมุนเวียนอากาศ เครื่องฟอกอากาศ ไปจนถึงระบบ smart home ที่ใช้ในบ้านเนี่ยเข้ามาอยู่ได้ในตัวตัวเดียวนะครับ ส่วนการ control นี้เนี่ยเราสามารถ control ผ่านมือถือที่ต่อระบบ Wi-Fi และ control ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ เราก็สามารถ control เครื่องปรับอากาศ และอุปกรณ์ต่างๆ ภายในบ้านเนี่ยผ่านมือถือของเรา ไม่ใช่เพียงแค่นั้น ตัว Reli Home เนี่ยยังสามารถทำงานร่วมกับ ไอ เอ คิว Sensor ที่สามารถมอนิเตอร์ตัวคุณภาพอากาศภายในบ้านของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นตัว พี เอ็ม สองจุดห้า ค่า ที วี โอ ซี หรือค่าความชื้นอุณหภูมิต่างๆ เราก็สามารถมอนิเตอร์ผ่านมือถือของเราได้
เพราะไดกินตั้งใจให้ fuha เป็นมากกว่าโชว์รูม แต่เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ แลกเปลี่ยน และสร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับอากาศที่ดี สร้างสรรค์ชีวิตที่สมบูรณ์แบบในทุกๆวันของคุณ